เอเชียกำลังเผชิญกับวิกฤตที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน Cascading Crisis ซึ่งประกอบด้วยปัญหาการขาดแคลนน้ำ ความไม่มั่นคงด้านอาหาร และความล้มเหลวด้านพลังงาน สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นพร้อมกันและเร่งรัดกันเอง ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสังคมและความมั่นคงทางการเมืองของทวีปที่มีประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกวิกฤตน้ำ Water Crisis แม่น้ำสายหลักในเอเชียกำลังแห้งขอดลงเรื่อยๆ แหล่งน้ำใต้ดินถูกสูบใช้วางแผนอย่างหนักจนระดับลดลงอย่างน่าตกใจ นอกจากนี้ยังมีการปนเปื้อนอย่างรุนแรง ทำให้น้ำที่มีอยู่จำนวนมากกลายเป็นน้ำที่ใช้ไม่ได้ คุณภาพน้ำต่ำลงจนนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ส่งผลให้เกิดต้นทุนทางเศรษฐกิจมหาศาล และที่สำคัญคือก่อให้เกิดความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศที่ใช้แหล่งน้ำร่วมกัน เช่นแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลข้ามพรมแดนความไม่มั่นคงด้านอาหาร Food Instability ความสำเร็จด้านเกษตรกรรมของเอเชียในอดีตมาจากการชลประทานอย่างกว้างขวาง แต่ตอนนี้การขาดแคลนน้ำกำลังคุกคามระบบนั้นโดยตรง ภัยแล้งและสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้เกิดการสูญเสียผลผลิตพืชผลบ่อยครั้ง ประเทศผู้ส่งออกอาหารรายใหญ่เช่น อินเดียต้องออกมาตรการจำกัดการส่งออกเพื่อรักษาสต็อกภายในประเทศ ส่งผลให้เกิดความไม่มั่นคงด้านอาหารเพิ่มขึ้นทั่วทั้งทวีป การจัดการชลประทานที่ผิดพลาดยังนำไปสู่การสะสมเกลือในดิน Soil Salinization ทำให้พื้นที่เพาะปลูกที่เคยอุดมสมบูรณ์เสียหายถาวรความล้มเหลวด้านพลังงาน Energy Failure ความต้องการพลังงานในเอเชียที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกำลังเผชิญกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าที่เปราะบาง การเชื่อมโยงระหว่างน้ำกับพลังงานทำให้ปัญหาน้ำขาดแคลนส่งผลกระทบโดยตรงต่อโรงไฟฟ้าพลังความร้อนและโรงไฟฟ้าพลังน้ำ ความร้อนจีดวนยังลดประสิทธิภาพของโครงข่ายไฟฟ้า และเพิ่มความต้องการใช้เครื่องปรับอากาศอย่างมหาศาล สร้างวงจรอุบาท Vicious Cycle ที่ทำให้ปัญหายิ่งแย่ลงการล่มสลายของระบบและผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ วิดีโอกล่าวเตือนถึงการพังทลายอย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่อง Slow Grinding Breakdown ที่เกิดจาก Feedback Loop ระหว่างวิกฤตทั้งสามด้านนี้ ซึ่งอาจเร่งให้เกิดการล่มสลายของสังคม ความขาดแคลนทรัพยากรจะยิ่งทำให้ความขัดแย้งเดิมที่เคยมีอยู่รุนแรงขึ้น โดยเฉพาะระหว่างประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์อย่างอินเดียและปากีสถาน ความเสี่ยงของสงครามน้ำ Water War จึงเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่ากังวลทางออกที่เป็นไปได้ แม้สถานการณ์จะน่าตกใจ แต่ก็ยังมีแนวทางแก้ไข เช่น การจัดการน้ำให้ดีขึ้น การใช้เทคนิคชลประทานสมัยใหม่ การรีไซเคิลน้ำ การทำ desalination ผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเล การพัฒนาพืชพันธุ์ทนแล้ง การทำเกษตรอัจฉริยะ การลดของเสียอาหาร และการเปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียน อย่างไรก็ตามการนำแนวทางเหล่านี้ไปใช้ในระดับใหญ่ต้องการความมุ่งมั่นทางการเมือง การลงทุนมหาศาลและความร่วมมือระหว่างประเทศหากไม่ดำเนินการอย่างจริงจัง ผลกระทบจะลุกลามออกไปนอกเอเชีย เช่น ราคาอาหารโลกพุ่งสูง การเกิดวิกฤตผู้ลี้ภัย และความไม่มั่นคงทางการเมืองระดับโลก โดยสรุป เอเชียกำลังอยู่ในจุดที่วิกฤตน้ำ อาหารและพลังงานกำลังถักทอเข้าด้วยกัน หากไม่รีบแก้ไขอย่างเป็นระบบและร่วมมือกัน อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่รุนแรงเกินกว่าที่หลายคนคาดคิด